จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ จดที่ไทยหรือจดที่ต่างประเทศดีกว่ากัน สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ วันนี้อ้อมจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย และสอบถามอ้อมไปทางหลังบ้านเยอะมากๆค่ะ ว่าการที่เราจะดำเนินการจดทะเบียนสมรสกับแฟนชาวต่างชาตินั้น จดที่ไทยหรือจดที่ต่างประเทศดีกว่ากันคำตอบก็คือ การจดที่ไหนก็มีผลตามกฎหมายเหมือนๆกันค่ะ เพียงแต่ทั้งคู่สมรสนะคะ อาจจะต้องคุยแล้วก็ปรึกษากันค่ะ ว่าทั้งคู่สะดวกแบบไหน ถ้าชาวต่างชาติมีเวลาและสะดวกเดินทางมาจดทะเบียนสมรสที่ไทย ก็สามารถจดทะเบียนสมรสที่ไทยได้ค่ะ แต่หากฝ่ายชาวไทยเองมีเวลาและสามารถเตรียมเอกสาร เพื่อดำเนินการไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศได้ ก็ให้เลือกจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศค่ะ ข้อดีของการจดทะเบียนสมรสที่ไทยนะคะ คือเราสามารถควบคุมขั้นตอนได้ง่ายกว่า และฝ่ายชาวต่างชาติบางประเทศนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาทำเอกสารที่สถานทูตของประเทศตัวเองในประเทศไทยได้เลยค่ะ แล้วเราเองนะคะก็ยังสามารถเข้าใจกฎหมายและขั้นตอนได้มากกว่าแถมประหยัดค่าเดินทางของฝ่ายชาวไทยด้วยค่ะ และในกรณีของชาวต่างชาติที่ต้องการย้ายมาอยู่กับภรรยาที่เมืองไทย หลังจากที่จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้ว ก็ยังสามารถใช้ใบทะเบียนสมรสนี้นะคะ ไปทำ Non-O Visa ให้สามารถเข้ามาอยู่ในไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ฝ่ายชาวต่างชาติอาจจะใช้ระยะเวลาที่ต้องดำเนินการในไทยอย่างน้อย 1 อาทิตย์ หรือบางประเทศนะคะ อาจจะต้องดำเนินการขอใบรับรองสถานะ หรือใบรับรองโสดมาจากประเทศต้นทางก่อน ซึ่งอาจจะกินระยะเวลาเป็น 1-2 เดือนก็มีค่ะ ส่วนการเดินทางไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศ ข้อดีก็คือ ฝ่ายชาวต่างชาติเองนะคะ อาจจะสะดวกกว่าเพราะว่าคุ้นขั้นตอนในประเทศของตัวเอง บางประเทศนะคะสามารถทำได้ง่าย จบในวันเดียวไม่ต้องแปลเอกสารกลับไปกลับมาหลายรอบค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ฝ่ายชาวไทยจะต้องเตรียมเอกสาร เพื่อดำเนินการจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศ โดยจะต้องมีการแปลเอกสาร มีการรับรองเอกสารจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ และรับรองเอกสารจากสถานทูตของประเทศของคู่สมรสในประเทศไทยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะต้องใช้ระยะเวลามากกว่า และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนนี้ รวมถึงฝ่ายชาวไทยเอง ก็จะต้องทำวีซ่าเพื่อดำเนินการไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราเลือกเลยค่ะว่า ทางเราและแฟนหรือว่าคู่สมรสเนี่ยสะดวกที่จะดำเนินการจดทะเบียนสมรสแบบไหน เพราะไม่ว่าเราจะจดทะเบียนสมรสที่ไหนนะคะ ใบทะเบียนสมรสของเราก็มีผลตามกฎหมายของทั้งสองประเทศค่ะ